เจอกันลูกอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้องนี่ครับวันนี้เป็นวันที่3แล้วพี่น้องมาทัวร์ภาคกลางเมื่อวานนี่ชลบุรี2มื้อ วันนี้มากินซ่ารังสิตพี่น้อง เหมือนเดิมพี่น้องบ่าวตุ้ยก็ยังตามเกาะติดพี่เดิม คนเก่าคนเดิมพี่น้องผู้ใดบ่เป็นใครไม่ได้นอกจากสวัสดีครับฟ้าใส
สวัสดีค่ะ
คือมาแต่เว้นเถอะลูก
หนูมาตั้งแต่เท่าใดแม่บ่าย 3แม่เนาะ
บ่ายโมงนะ
บ่ายโมงค่ะ มาบ่ายโมง
เมื่อคืนนี่นอนอยู่ไส
เมื่อคืนนี้นอนอยู่บ่อวินค่ะ บ้านพี่สาวค่ะ
โอ้ย สู้ <coughs> สู้ตาย
สู้ค่ะ
มื้อนี้มื้อที่3แล้ว
แม่นค่ะ มื้อที่ 3ค่ะ
โอ้ยเมื่อคืนนี่ขึ้นเวที คือคักแท้คนคือ ฟ้าใสฟ้าใสแท้โอ้ เสียอย่างเดียวนะลูกเนาะพ่อนี่พ่อยังน่ะ เสียดายอยู่เด้ ถ้าแบบว่าเฮาแบบก็สร้างดอกนี่ถ้าเฮาแบบมียังมีแบบมีชุดใหม่ๆเนาะชุดหนึ่งแบบแล้วกับอันเกิบบูทนี่พ่อว่าโอ้ย
อุ๊ย
ขึ้นเลยแหละแต่นี่ก็ขึ้นเติบอยู่ได้
ท่านได้มี
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หาเงินก่อน
ก็ธรรมดาเริ่ม
จ้ะ
เพิ่งเริ่ม เฮาก็ต้อง
ค่ะ
เขินหยังวะ อันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้เบิ่งอยู่เห็นอยู่ดอกเห็นว่าเบิ่งชุดเบิ่งหยังอยู
แต่เราก็อ่ยู่ม่อๆแม่ๆไปก่อน เรายังไม่มีทุน
เออ เออ
เพราะว่ามันค่าน้ำมันนำ
เออค่ารถค่าลาค่าน้ำมันแล้วเจ้าเซฟๆแล้ว
ค่าอยากค่ากิน
มาลัยก็
กินข้าวคั่วตัวลูก
มาลัยก็ลงน้ำมันเบิดเลย
ค่าน้ำมันนะ
เออ
ค่ะ
มื้อวานนี่ล่ะวะ
แม่น
กินข้าวคั่วติลูกเฮาก็ไปตักกินได้เด้
ค่ะ
ถ้วยโฟมมันก็มีขาย5 บาทก็ซื้อนำเพิ่นตัวแม่นุ่ยน่ะ
แต่ว่า
อิหยัง
น่าจะเป็ดนะขี้โพอะ ถ้ากินแล้วน่าจะเป็ดนะ
บ่ เว้าพื้นก็ประหยัดเฮาก็กินข้าวคงข้าวคั่ว พี่ฮักแพงก็ยังมากินข้าวคั่วคุมื้อแหม
จ้ะ
เป็นหยัง
เดี๋ยวหนูสิไปบุกเต็นท์พี่ไปกินนำกัน
เออ ข้าวก็มีจกมาตัวข้าวหน้าข้าวหลังเข้ามาเอาที่ข้าวน้อยมานำอันหนึ่ง เอาบอกไปที่นั่นที่ข้าวน้อยแล้วก็ไปจกข้าวแล้วข้าวคั่วเพิ่นเลี้ยงตัวมันก็แซ่บอยู่เด้ เออซื้อกินหลายก็บ่ไหวเด้
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดอิหยังกินน้อ
มื้อนี้ก็
แกงเฮ็ดว่าซั่นเด้
นั่นน่ะแกงเห็ดใส่หน่อไม้บ่
อีหลีบ่แม่
อ่ะหวายละหวายเด้
คนในวงเฮากินได้ทุกคนลูก
แกงเห็ด
ไปเบิ่งบ่ไปบุกบ่ไปจักหน่อยบ่เดี๋ยวพ่อให้ฟังเลยไปบ่
เดี๋ยว
เฮ็ดแล้วไปบ่
แล้วแล้วไป
ให้เพิ่นแล้วก่อนค่ะ
แล้วแล้ว
แล้ว
บ่ทันเด้
เออบ่เป็นหยัง
พ่อสิพาบุกครัวไปเป็นหยังเป็นหยัง
เดี๋ยวหนูไปกินนำพี่ฮักแพง
เอาเจ้าของก็ไปตักมาให้พ่อให้แม่กินนำเด้สิเป็นหยังข้าวครัวเรากินได้นะครับ พ่อทำเลี้ยง โอ้ยอีอ้วนนี่
ซ่องหยัง
ยังบ่ทันไลฟ์สดดอกถ่ายคลิปก่อนตอนนี้
บ่คิดบ่
พามาเบิ่งก่อนมา เป็นจั่งใด
ค่ะ
เซาตื่นแล้วบ่
เช้าตื่นแล้วค่ะ
เป็นหยัง
แต่ว่าหนูเสียวเสียวยามลงอั่นตรงบันไดแหมพ่อ
หนูก็
หนูย่างลงไป
บ่หนูยังตรงๆๆๆบ่เป็นหยังดอกพ่อท่าเซฟอยู่
ค่อยค่อยลงไป
ค่อยย่างค่อยย่างจัง
พ่อท่าเตะลัดอยู่
ค่อย
<laughs> ถ้าลมบ่แม่นบ่หยอก
ตกฮ้านไว
ไฟมันหลายมันเหลี่ยมตาแม่หนูต้องคอยระวัง
ผู้ใดอยู่หน้าฮ้านก็ท่ารับน้องฟ้านำเด้อค่ะ เพราะว่าพ่อตุ้ยสิทวนไปเลย
<laughs> บ่แม่นดอกก็ย่างระวังย่างแบบ
หนูค่อยๆก้าวเด้
ซ้อมไว้ติล่ะใส่ส้นสูงไป
ชึบ
ใส่ส้นสูงไปย่างซ้อมไว้ติล่ะนะ
เดี๋ยววันนี้หนูจะน่าจะขึ้น check sound ค่ะ
พุ่นเช็กซาวด์แล้วผู้ใดว่า ผู้ใดว่า
หนูขอพ่อยุทธละค่ะ
มันต้องได้อยู่แล้วลูกเอ้ยเราต้อง อ๋อมันออร่าแท้วะ ออร่าจริงนะฟ้าใสเนี่ย บอกเลย โอ้ออร่าดีลูก
แม่นบ่คะ
เฮ้ยสวยสวยลูกสาวเนาะ นี่ครับพี่น้อง สามมื้อผ่านไปพี่น้องว่าจั่งใดพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้อ
<laughs>
ผมว่าโอเคเด้อ ถ้ามวยเขาว่าถ้ามวยซ้อมดีซ้อมไปเรื่อยๆแฮ่งคืออันนั้นนะแม่เนาะ คือถ้ามวยซ้อมดีเนาะถ้าตั้งใจดีเด้ บัดนี้ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวได้ บ่ได้ยิ้มนั่นนี่แท้แหละเดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวได้ซ้อม เผลอๆได้ฟ้อนเล่นเต้นรำเด้
อืมหนูมัก
เออสิถามเบิ่ง สิถามเบิ่งว่าพ่อสิอยู่ท่าอยู่โดมอยู่ทางเบิ่งโลดย้านแต่พ่อบ่ไหวแล้วเมื่อย
พ่อมาแล้วเมียบ้านเราบ่ไหว
เมื่อบ้านเด้อบ่พาเมื่อจ้ะ
สวัสดี
แล้วเผลอๆบ่ให้แม่มา
เราบ่ไหวแล้ว
บ่ให้แม่มาเฝ้าใกล้ซ้ำ
บ่มีแน่นอน
ให้แม่โดนๆจั่งมา เฝ้าดูเพราะว่าอยู่กับพวกพี่เนเน่อยู่ด้วยกันกับเนเน่อยู่กัน
เข้าบ้านพักแม่น่าจะไม่อยู่ค่ะ
อะไร เออ
น่าจะอยู่ตรง
พ่ออยู่ซ้ำแม่อยู่ถ้าเบิ่งโลดพ่อมีหยังพ่อรายงานตึ๊บๆไปแล้ว บ่ได้ดอกมาซ้อมก็ตั้งใจเอาตั่ว พ่อแฮ่งน้องใหม่อยู่
ค่ะ
มื้อนี้ให้พี่อันมื้อนี้การบ้านว่าเรามาเล่นอยู่ไสมื้อนี้ เอา
ตลาด
เอา เอา
ตลาดกินซ่า
เออกินซ่าหยัง
กินซ่ารังสิต
<laughs> เออลูกเขาหน้าเขาหลัง
มันอยู่รังสิต
เราต้องแชร์เดะ
หนูแซ่อยู่ค่ะ แต่หนูลืมอ่ะ
แชร์แต่คือบ่ บัดนี้ แล้วเราต้องเบิ่งว่าวงเราเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมหยังแหน่มื้อนี้อ้าวมีเหมาหยังบ่สามมื้อมีบ่
หนูยังไม่ทำการบ้านเลยอ่ะ
เนี่ยหนูต่อไปหนูเป็นศิลปินของวงอะเขาหน้าตาหลังหนูต้องทำการบ้านนะลูกหนูต้องแชร์แล้วหนูต้อง
อ๋อนี่ไง วันนี้เราแสดงที่ตลาดกินซ่าตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์คค่ะ
พี่จะพักหยัง
รังสิตนะคะ
เออเงือดไหลเนาะ มาให้กำลังใจอีหล่าได้
มาให้กำลังใจน้องฟ้าได้ด้วยค่ะ แล้วก็ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราค่ะ
เอ อมันต้องนั่นนี่แหม นี่ครับพี่น้อง เอ๊ะแม่นหน่อยไปสิมื้อนี้
แม่หน่อยนั่นคุณขึ้นปะคะ
บ่แม่นเพิ่นเมือบ้านบ่บ่แม่นเพิ่นเมือเอาชุดบ่
อืม
<laughs>
มาเห็นเพื่อนอยู่เมื่อกี้
ถ้าได้สา
นี่ไงขนมหนูซื้อมาฝากพี่องอีก แต่ว่าพี่เขาไลฟ์สดอยู่
เออ ถ้าได้มื้อวานนี่คือได้ไปถ่ายนั่นนี่คือได้มื้อก่อนคือได้นั่นนี่บ่ไปขอพี่อุ๋งอิ๋งบ่
ขอให้
ไปไทยปะคะ
ไปให้พ่อมาหาพาไปแล้วเพิ่น
อันพ่อมาหาพาไปค่ะหนูขอพ่อหาพาไป เพราะว่า มา ตั้งแต่ เทื่อที่แล้วไหมค่ะ
เออ
ที่มาว่ามา on tour กับบ่ได้ถ่ายนำพี่เขาบัดทีนี้แบบ
บ่ว่าง
มีโอกาสได้มาอีกแล้วก็อยากถ่ายนำพี่เขาค่ะ
ก็บ่บอกพ่อเนาะ
ให้พ่อมาหาพาไปเลย
อยากถ่ายบ่พ่อให้พ่อพาไปก็ได้อยากถ่ายกับไผบอกพ่อได้ตั่ว
มาพี่เพิ่นก็บ่ค่อย
เอาบ่มีไผว่างดอก
บ่ค่อยว่าง
อันนี้พ่อกับปีกเวลาได้นี่ปีกศิลามาปีกเวลาได้นี่เพราะปกตินี่โอ้ยนี่เดี๋ยวนี้บ่ทันว่างนี่ปีกมาก่อนซื่อๆได้นี่
ถ้าน้องฟ้าย่างไปเพิ่นก็คนหลายเพิ่นไลฟ์
มันแดดเนาะค่ะพ่อ พ่อรู้บ่ล่ะลงทางด่วน อันนี้ทางด่วนแม่นบ่เขาเอิ้น
เออ
แล้วลงทางด่วนมาแล้วเห็นนั่นนี่
เห็นหยัง
แล้วเห็น
เวทีเฮา
แม่น
เขาแล้วเลยติ
แล้วว่าเราสิโดดลงมาอยู่
คือบ่โดดลงมา
แล้วย้านละตาย
<laughs> ย้านอิหยัง
แล้วย้านละบ่ยัง
เออเกิดมาชาติเดียวย้านหยังโอ้ย
ย้านบ่ได้เกิดเป็นคน
เอาสิเกิดเป็นแมวติลูก เฮ็ดบุญหลายๆตัวจึงสิเป็นคนตัว นี่ครับพี่น้องม่อยน้ำใจฟ้าใสเด้อพี่น้องเด้อกับเวลาน่ะก็ว่าไลฟ์สด TikTok เจ้าของตัวลูก
TikTok บ่ทันมีผู้ติดตามค่ะ มี200 300
โอ้เอามาใหม่เอามาใหม่เปิดมา ฝาก
ติดตามน้องฟ้าใสนำเด้อค่ะ ทางช่อง TikTok ค่ะ
นี่พี่น้อง
ว้าว นี่ค่ะ ฟ้าใสเพชรบ้านแพงนะคะ
นี่ครับพี่น้องให้กำลังใจมันนะพี่น้องเอ้ย
ติดตามให้ฮอดพันแหน่เด้อค่ะ หนูจะได้ไลฟ์สด
เออ ไปนะไปนะจากซ่องพ่อตุ้ยนะไปคนที่ตามตั้ง130,000ไปให้หาลูกตั้ง5,000คนได้บ่ สิตาเหลือกได้บ่5,000นี่
ว้าย 1,000หนูก็
พี่น้อง
ไลฟ์เบิดมื้อ <laughs>
เอามาใหม่มาใหม่ พี่น้องครับนี่เด้อพี่น้องไปติดตามลูกสาวนะเนี่ยโอ้ยมันในไตตน กำลังติดตาม19คนผู้ติดตาม255นะพี่น้องเอ้ยไปไตตนเนี่ยให้เพิ่นมีตัวตนเนี่ยฟ้าใส แล้วก็ ติดตามมันทางช่องเฟซเพิ่นกับฟ้าใสสถาพร
แม่นค่ะ
ไตตัวนี่ตนพี่น้องเห็นนั่นนี่เป็นไตตนนี่
อืม
เนาะโอ้ยตายตา
นี่ไง
ย
มีแต่พี่
รถกับมึงเนี่ย นะพี่น้องเนาะ มึงเนี่ย
มีแต่พี่ๆ <chuckles>
<laughs> มันแซวมีแต่พอลูกบ่มีพี่หรอกมีแต่พอน่ะนะ
ไม่ใช่ ที่หนูติดตามใน TikTok มีแต่พี่ๆในวงของเรา
บ่ได้บ่เพิ่นติดตามเฮาบ่
<laughs>
ผู้ใดในวงเฮาลูกๆแดนเซอร์เฮาผู้ใดมากอกซับหัวแล้วอันฟ้าใสไปติดตามก็ติดตามฟ้าใสให้แหน่เห็นว่าก็ได้ไปไต่ต้นสวัสดีครับ ยังบ่ทันเห็นครับ ครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องเอ้ยจังได๋ครับมาติดตามให้แหน่ เนาะพี่น้องเนาะ พู้น พี่จะไปหาติดตามพี่ๆเขาบ่พี่ๆบ่มาติดตามมาเลย
ค่ะ เพิ่นน่าจะบ่เห็นค่ะ เพราะว่าผู้ติดตามเพิ่นต่อมื้อก็บ่แม่นน้อยน้อยเนาะ เพราะว่า
บ่
เพิ่นก็สิหาบ่เห็นค่ะ
เจ้าของเด้เจ้าของกันพี่น้องครับไปจากช่องบ่าวตุ้ยไปติดตามให้ลูกสาวแหน่จักพันข้างในไป นอนไปไต่ต้นนะโอ้ย
พ่อก็แบ่งมาพ่อหลายแสนพ่อก็แบ่งมาให้ลูกจักครึ่งแสนตอนนี้
นี่ครับพี่น้อง โอ้เอา50,000เลยเตี่ยเอาจัก10,000 ซะ
เอ้ย เอาพันก็ได้
พันคนซะ
เอาพัน
เอาครับพี่น้อง
1,000 พอ
จังไดก็ให้
พอได้ไลฟ์สดได้ค่ะ
แม่นบ่มันจะบ่ทันผู้ติดตามยังบ่ทันเนาะ
แม่นค่ะผู้ติดตามบ่ทัน
จังไดก็ติดตามให้เพิ่นนะพี่น้องเพราะได้เพิ่นมีรายดงรายได้แน่เห็นว่าก็ได้ โอ้ยไปไต่ต้นได้ขายข้าวได้เติมน้ำมันมานี่ก็
เขาก็บ่มี
ขายข้าวก็บ่มีบัดนี้โอ
ซื้อกินคือ้กันข้าว
ย
บ่ได้เฮ็ดนาค่ะ
เอาจังไดก็สู้ๆลูกเป็นกำลังใจให้เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ